ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอมจินดานะคะ ได้มีโอกาสนะคะมาแชร์พยานในเรื่องของการที่ก่อนที่จะมาพบพระเจ้านะคะ เมื่อก่อนนะคะชีวิตของจอมเนี่ยเป็นคนที่ แสวงหานะคะความสุขนะคะที่มีอยู่ในโลกใบนี้ค่ะไม่ว่าจะที่ไหนจนได้มาเจอแฟนนะคะแฟนก็ ให้ความรักดีนะคะดูแลอย่างดีเลยค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีความสุขในการที่เราจะดำเนินชีวิตแล้วก็เขามีที่พึ่งที่ไหนนะคะก็จะมีการแนะนำไป ไหว้ที่วัด ที่นู่นที่นี่นะคะไปตามวัดต่างๆโดยเฉพาะเรื่องรูปเคารพนะคะสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ มีเพื่อนก็จะแนะนำนะคะหลายๆที่เลยไปกันประเภทที่ว่าทุกที่เลยที่ไปอันไหนที่จะทำให้เรานะคะได้พบความสุขในการที่มีชีวิตอยู่เราแสวงหาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หลวงพ่อองค์ไหนดีเราก็จะพากันไปอธิษฐานนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ไม่ได้พบความสุขเลยนะคะก็ยังมีนิสัยเหมือนเดิมนะคะขี้วีนนะคะโมโห หงุดหงิดง่ายนะคะเป็นคนที่เรื่องมากด้วยนิสัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นนิสัยที่เราแย่มากๆเลยทั้งโดยที่ว่าเรารู้ว่าเราอ่ะเป็นคนดีนะแต่ทำไมเราไม่อดทนกับอะไรเลยนะคะจนเราเนี่ยค่ะแสวงหานะคะสิ่งที่พบเจอไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสภาพแวดล้อมนะเราก็พยายามที่จะเลือกสรรทุกอย่างที่จะทำให้ชีวิตเราอะค่ะมีความสุข แล้วพอเจอนะคะครั้งหนึ่งนะคะชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มเหมือนแบบสิ้นหวังแล้วอะเราได้แยกทางกับสามีด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหมดหนทางที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะคะเลยอธิษฐานว่าวันนี้ มีสิ่งใดไหมคะที่จะตอบโจทย์ชีวิตของเราในเรื่องของการพบความสุขที่แท้จริงนะคะจนเราไปเจอญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะคนหนึ่งท่านหนึ่งนะคะท่านก็เป็นคริสเตียนค่ะมา5 ปีแล้ว จนในที่สุดนะคะเราก็รู้สึกเราแบบหดหู่หัวใจจริงๆเลย แล้วท่านนะเห็นเราอ่ะท่านก็พาเราไปที่โบสถ์ค่ะไป รับเชื่อมาวันที่เราพบรักกับพระเจ้าวันแรกนะคะวันแรกนี้รู้สึกร้องไห้มากๆเลยรู้สึกเรารู้สึกมีหนทางมีทางรอดเกิดขึ้นนะคะในสภาวะที่เราเศร้าหมองหดหู่เนี่ยท้อแท้ใจแล้วเนี่ย พอเราไปโบสถ์นะคะเราก็รู้สึกหัวใจของเราอ่ะมีความเติมเต็ม เรารู้สึกเลยว่าความรักเนี้ยทำไมมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจบอกไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นเราก็เปิดเพลงนะคะที่คริสเตียนเขาเปิดกันนะคะเพลงYouTube นะเป็นเพลงของความรักเพลงของความรู้สึกดีๆนะคะทำให้เรามีความหวังเพิ่มเติมขึ้นในชีวิตตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มแสวงหาพระองค์นะคะ ฟังคลิปที่สอนพระคัมภีร์มันก็ทำให้หัวใจของเรานะรู้สึกมีที่พักพิงนะคะรู้สึกเติมเต็มเอ๊ะชีวิตนี้นะเรารู้สึกมีคุณค่าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทำให้โอกาสต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ คุยกับเราดีขึ้นจากที่เราอ่ะจากที่เขาไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่นะคะเราก็ อธิษฐานเผื่อเขานะคะในคริสเตียนเนี่ยซึ่งเรามาสัมผัสความรักจากพระเจ้าเนี่ยเรามีความสุขแล้วก็มีสันติสุขอย่างที่เราหาให้จากโลกไม่ได้เลย นะคะเพราะว่า เราก็ไปมาทั่วแล้วนะคะไม่ว่าจะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะถ้าคุณได้มาพบความรักที่แท้จริงจากพระเจ้าเนี่ยคุณจะเติมเต็มความรักด้วยตัวเองได้เลยโดยที่คุณมีพระเจ้านะคะเป็นที่พึ่งของเราและนำทางชีวิตของเราอย่างที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อนอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะให้ พี่น้องทุกคนนะคะได้ต้อนรับนะคะพระเจ้าเข้ามาเป็น ที่พึ่งในหัวใจของทุกคนแล้วคุณจะพบนะคะความรักที่สมบูรณ์แบบจากที่คุณไม่ได้เคยรับจากโลกใบนี้เลยนะคะวันนี้ก็เป็นพยานนะคะให้กับพระองค์ที่ลูกได้พบความรักที่มีแต่สันติสุขจริงๆนะคะที่เติมเต็มหัวใจของคุณนะคะในช่องว่างนะคะที่คุณไม่เหลือใครหรือว่าคุณมีปัญหาใดๆนะคะคุณต้อง ยินดีนะคะที่จะให้พระเจ้านำชีวิตคุณแล้วคุณจะพบกับสันติสุขจริงๆนะคะที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อนนะฝากเป็นพยานในวันนี้นะคะขอให้หนุนใจทุกคนนะคะว่าคุณจะไม่สิ้นหวังอีกต่อไปเมื่อคุณมีพระเจ้า เข้าไปในชีวิตของคุณ